มีนักประวัติศาสตร์บางคนก็ยังเชิดชูเขมรอยู่ยังยกย่องเขมรอยู่ว่าเป็นเขมรโบราณเราสิไม่มีมาบอกว่าคนไทยต้องยอมรับความจริงบ้างถ้าเกิดคนไทยไม่ยอมรับความจริง เราก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้พวกโจรปล้นบ้านปล้นเมืองคนอื่นเขา ดูมันพูดเนี่ยฮะ มึงเป็นครูบาอาจารย์ภาษาส้นตีนอะไรอ่ะไปหามันเงี้ยแล้วคุณไม่ใช่โจรได้ยังไงวะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้มันเป็นโจรตำรวจมาถามว่าไอ้นี่บ้านโจรไหมคุณบอกไม่รู้ ทั้งที่คุณรู้เนี่ย นะหรือว่าคุณอาจจะให้โจรเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วตำรวจค้นบ้านบอกไอ้ค้นไม่ได้ต้องมีหมายค้น อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ถามว่าคนในบ้านมีโจรอยู่ไหมบอกไม่มี ทั้งที่มันยืนอยู่ข้างหลังคุณเนี่ย นี่คือประเทศไทย คือมันต้องมีคนตายคนเจ็บเพื่อบูชาอะไรฮะเพื่อบูชาอยู่เพื่อบูชาผลประโยชน์ที่คนบางคนกลุ่มบางกลุ่มมันได้ไป <coughs> คุณลองไปถามคนไทยดูดิ นะครับคนไทยก็บอกไอ้เหี้ย ถ้าไม่มีเขมรประเทศเดียวนี่นักการเมืองบ้านเราตายห่าหมดเลยหรือเปล่า ถ้าลองไม่มีเขมรสร้างกำแพงปิดทึบไปทั้งตลอดแนว900กิโลเนี่ยนะ หรือ1,000 กิโลเนี่ย กูว่าเราจะได้นักการอาจจะได้นักการเมืองดีๆขึ้นมาโผล่หัวขึ้นมาให้เรารู้สักคนสองคนก็ได้ แต่ถ้ายังเมื่อยังเปิดกันอยู่อย่างเงี้ยกูบอกตรงๆเลยนักการเมืองคุณหาดีไม่ได้ทั้งตัวหรอกเพราะพวกนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยมันรู้จักกันหมดมันสมประโยชน์กันหมดแล้วเวลามันไปอภิปรายกันเนี่ยนะครับมันก็อาศัยไปตีกิน เผื่อหวังคะแนนเสียงข้างนอกมาบ้างแต่จริงๆสุดท้ายก็ยกมือไหว้กันทุกคนนะ มันเป็นแบบนี้ ผมถึงถามไงว่าตกลงทุกวันนี้เนี่ยตกลงคุณจะไม่เอาอะไรเลยใช่ไหม กำลังยกกำลังรบกำลังยิงกันอยู่ดีๆเนี่ยเราได้เปรียบไปหมดแล้วเนี่ย แล้ววันนี้คุณดูเลยครับ เขมรมันเดินเกมไม้สุดท้ายแล้วนะ เขมรเนี่ยวันนี้เนี่ยเดินไม้สุดท้ายแล้วคือแก้ผ้าหมดแล้ว และสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆแม่งก็ยังมีไอ้พวกนักโบราณคดีไอ้อาจารย์สอนศิลป์ไอ้อาจารย์สอนประวัติศาสตร์ ไอ้พวกนักเขียนปรัมปราอะไรพวกเนี้ยก็ยังเชิดชูเขมรอยู่ ยังยกย่องเขมรอยู่ว่าเป็นเขมรโบราณเราสิไม่มี แล้วแม่งมาถามนะมีนักประวัติศาสตร์บางคนมาบอกว่า คนไทยต้องยอมรับ ความจริงบ้างพี่ลูกศรสวัสดีนะ คนไทยต้องยอมรับความจริงบ้างนะครับถ้าเกิดคนไทยไม่ยอมรับความจริง เราก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้พวกโจรปล้นบ้านปล้นเมืองคนอื่นเขา ดูมันพูดเนี่ยฮะ มึงเป็นครูบาอาจารย์ภาษาส้นตีนอะไรอ่ะ มึงก็รู้อยู่ มึงก็เกิดไม่ทันเหมือนกูเกิดไม่ทันเนี่ยแหละเกิดมาไม่มีใครทันใครหรอกครับ ถ้ามึงมีอายุมากกว่า200ปีขึ้นไปเนี่ยเมื่อมึงมาคุยเรื่องเนี้ยมันยังจะพอมีความน่าเชื่อถือนี่มึงอายุ67บ้าง54บ้าง73บ้าง แล้วแม่งก็มาบอกว่าประเทศไทยเคยมีแค่ตรงไหนก็มีแค่ตรงนั้น แล้วไทยเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีมันเพิ่งจะมามีสมัยจอมพลป.เอาไอ้เย็ดแม่และรัตนโกสินทร์นี่ไม่ใช่ไทยใช่ไหมครับมึงจะเรียกอะไรมันคือคำนิยามของมันมันคือคำนิยาม รัตนโกสินทร์ก็เป็นคำนิยาม สยามก็คือคำนิยามหรือไซยมหรือเสียมเนี่ยก็คือคำนิยาม มาถึงอะไรเนี่ย รัตนโกสินทร์ใช่ไหม มันจะมีพระนมันจะมี อะไรอะอโยธยามาแล้วกรุงศรีอยุธยามา แล้วก็มาถึงกรุงธนบุรีมาถึงรัตนโกสินทร์จนกลายเป็นสยามเนี่ย ผมถามว่าบรรพบุรุษพวกเนี้ย มันไม่ใช่บรรพบุรุษของคนไทยหรือไงเพราะคนไทยเพิ่งประกาศเป็นประเทศเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นจากสยามเป็นประเทศไทย แต่โลกเขายังจำเราอยู่ได้ว่าสยาม แม้กระทั่งจีนจะผ่านกันมากี่ร้อยกี่พันปีมารู้จักเราเนี่ยเขาก็เรียกว่าไทยกัว จริงไหมครับ เราเปลี่ยนจากสยามประเทศ เป็นประเทศไทย เราไม่เหมือนเขมรนะครับ เขมรนี่ไม่มีประเทศมาก่อนนะ เอ้าอย่าง ตะซอปะแอมเนี่ยปกครองนะปกครองในฐานะประเทศอะไร ในประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้เขียนไว้ว่าตะซอปะแอมเนี่ย มาปกครองเนี่ยในดินแดนนั้นน่ะดินแดนของขอมเนี่ยชื่ออะไร ไม่มี พอเปลี่ยนมาเป็นพญาละแวก ไอ้ละแวกมันก็ไม่ได้เรียกตัวเองว่าขอมไม่ได้เรียกตัวเองว่าเขมร เรียกตัวเองว่า ชนเผ่าละแวก มันปกครองกันเป็นชนเผ่ามันจึงไม่มีประเทศ เข <coughs> มรมันจึงไม่มีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองมาไง ทีนี้การไม่มีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองมานั่นก็หมายความว่า มันก็ฉวยโอกาสที่จังหวะคนไทยเนี่ย ที่ไอ้UN เนี่ย ขอร้องให้ไทยเนี่ยนะฮะ ช่วยร่างรัฐธรรมนูญในการปกครองประเทศของมันหน่อย ก็ในเมื่อไทยเนี่ยเสือกพามันไปรับรองเป็นประเทศในเมื่อไทยเสือกพามันเข้าอาเซียน นั้นก็เป็นหน้าที่ของคนไทยเป็นหน้าที่ของประเทศไทยที่จะต้องเอาไอ้เขมรเนี่ย มามีประวัติศาสตร์ เราก็ยกรัฐธรรมนูญของเราเกือบจะทั้งดุ้นเลยเนี่ย เขียนแล้วไปให้มันใช้ แล้วมันก็ใช้กันอยู่พักหนึ่ง สันดานเดิมในสมัยนะองค์ด้วงนะองค์โนนนะองค์เองเนี่ยสมัยนั้นมันเอานิสัยงั้นกลับมาใช้ในยุคปัจจุบันต่อก็คือพูดง่ายๆว่า กูไม่เอาเว้ย กูไม่เอามึง ไปฝรั่งเศส ช่วยร่างรัฐธรรมนูญให้หน่อย เนี่ยก็เท่านี้แหละเขมรมันจึงหาประวัติศาสตร์ตัวเองไม่ได้หาประวัติศาสตร์ตัวเองไม่เจอ แม้กระทั่งชุดซัมปอตเนี่ยนะครับ ชุดซัมปอตนี่ก็เป็นชุดที่ในหลวงรัชกาลที่5ทรงพระราชทานเพื่อปิดความอุจาด ปิดความอุจาดให้พวกมันได้มีเสื้อผ้าใส่คนเขมรในยุคนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ต้องยุคนั้นนะปัจจุบันนี้ มันยังทอผ้ากันไม่เป็นเลย มันยังปักชุนกันไม่เป็นเลย จนกระทั่งตอนหลังพอฝรั่งเศสไปแล้วเนี่ย นะครับเขาก็ทิ้งร่องรอยความเจริญเอาไว้ นะแล้วฝรั่งเศสก็พยายามที่จะมาสนับสนุนเขมร แล้วตอนที่มันก่อตั้งตอนนั้นมันก็ชื่อประเทศเขมร เพราะมันจะไม่ใช้คำว่ากัมพูชาเพราะมันไปติดอยู่ที่ชนเผ่าชวา ว่าคนชนเผ่าชวามันก็มีดอกไม้ไงดอกหมูหางกัมพูชา เขาต้องการตัดทิ้งตรงนั้นไปว่าชนชาติของเขาไม่เคยเกี่ยวข้องกับคนอื่นเขาอยู่ในแหล่งนี้มานานแล้ว เขาอยู่ร่วมกับคนขอมเขาพยายามทีแรกเขมรก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นขอม ไม่ยอมรับทั้งที่อยู่กับขอมเพราะอะไรครับเพราะขอมคือผู้นำเขมร และต่อมาเนี่ยโลกแม่งเปลี่ยนไปนะครับจะหันกลับมาใช้ว่าจะหันกลับมาบอกว่าอ๋อเราก็คือขอมโบราณนี่แหละมันใช้ไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นกัมพูชา นี่เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นระหว่างเขมรกับกัมพูชาก็ทะเลาะกัน สุดท้ายท้ายที่สุดกัมพูชาก็แพ้ไป จนกระทั่งมาถึงยุคนายศรีหนุนี่แหละครับ ที่มีการเปลี่ยนนะครับอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าธงชาติเขมรเดิมเนี่ยเป็นศาลาจตุรมุขไม่ใช่ไอ้นี่นะนครวัด ธงชาติเดิมเลยใช้ศาลาจตุรมุขเพราะตอนนั้นเราปกครองมันอยู่ แล้วหลังจากนั้นมันเปลี่ยนจากเขมรเป็นกัมพูชาขึ้นมาเป็นสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาขึ้นมามันก็เอานครวัดไปแทนที่ศาลาจตุรมุข หรือศาลาจตุระอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ นะครับ <coughs> อันเนี้ยมาเล่าเท้าความกันสักนิดหนึ่งเดี๋ยวผมทักทาย FC กันก่อนนะ นะพี่เลียวมีนะครับพี่ธีรศักดิ์นะพี่ ยัตติง1317นะครับแล้วก็พี่เทวมิตรนะฮะ มิสเตอร์แจ็คนะครับ เมื่อกองทัพไทยสยามมีรูปสลักอยู่บนกำแพงนครวัดมี3กองทัพคือ1กองทัพเสียมกองทัพละโวและกองทัพพิมายไม่มีกองทัพเขมร มันไปลบคำว่านี้ออกไปมันทุบแล้วไม่ได้ไปลบอ่ะ แม่งเอาสลักไปแกะออกคำว่าเสียมกุมันแกะออกหมดเลย ให้เหลือแต่คำว่ากองทัพอย่างเดียว แต่เสียมเนี่ยหายไปเลย แล้วมันเพิ่งไปทำลายมาปีเมื่อประมาณกลางปี68ไปลบออก เนี่ย นะครับเขาดูจากภาพเนี่ยวันนี้คุณจะลบคำว่าเสียมออกไปเนี่ยแต่เขาดูจากการแต่งตัวการถืออาวุธอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็รู้ทันทีว่าเป็นเสียม มันหนีไม่พ้นหรอกครับ และแม้กระทั่งทุกวันนี้ ปราสาทต่างๆที่มันพังลงมาเขมรก็ไม่เคยไปยุ่ง ปราสาทนครวัดที่ว่าเป็นของโบราณของเก่าแก่ของโบราณมันก็ไปซ่อมเอาเหล็กเส้นเข้าไปเสียบ แล้วก็ไปหล่อขึ้นมาทั้งบล็อกเลยเนี่ยและไอ้เรซินที่ไปหล่อมาก็ไอ้เรซินนี่ก็มาจากจีน แล้วเอามาเทปูนเสร็จปุ๊บผสมทำหน้าหยาบๆหน่อยอะไรหน่อยโรยหุ่นสีแดงเข้าไปนิดหนึ่งแม่งเหมือนแล้ว เหมือนเลย จริงไหมครับ ดังนั้นประวัติศาสตร์เขมรมันจึงไม่เกิดขึ้นนะมันไม่มี แล้วถ้าเกิดมันยอมรับประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆแม่งมาติดอยู่กับเราอีก ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมมันไม่มีจารีตนะครับ เขมรไม่มีจารีตดั้งเดิมอยู่มีแต่ประเพณีที่ลอกเลียนแบบเสียมมา มันยึดถือวันเนี่ยไอ้วันฉัตรมงคลพิธีแล่นาขวัญ วันเข้าพรรษาเอาเฉพาะหลักศาสนาแค่นี้ เดิมทีมันไม่มีนะครับ เดิมทีไม่มี พอมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันจึงสร้างขึ้นมาใหม่เช่นวันแรกนะวันฉัตรมงคลวันพืชมงคล เนี่ยมันเริ่มทำพอมันเริ่มทำเสร็จมันก็บอกว่าเนี่ยเป็นของเก่าแก่โบราณกาลมาแต่เราทิ้งมันไปจนกระทั่งวันนี้เราต้องรื้อฟื้น บูรณะนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีของเขมรขึ้นมาใหม่แม้กระทั่งชุดซัมปอตคาอยู่สนามบิน อังกอร์เนี่ยนะครับแต่ก่อนเดิมที่ก็เสื้อขาวสบายเล็กๆแดงๆเขียวๆบ้างอะไรบ้างเป็นแขนกุด ไปยืนต้อนรับเจ้านายชั้นสูงของปารีส เมื่อประมาณ40 ปีที่ 30-40 ปีที่แล้วเครื่องบินจากฝรั่งเศสแม่งมาจอดที่สนามบินอังกอร์เนี่ย ชนชาวเขมรผู้หญิงนี่เป็นไงครับ แต่งชุดซัมป๊อตแขนกุดมีไอ้สบายเล็กๆสีแดงคาดอยู่ตรงเนี้ย มายืนเก๊ๆกังๆวันแล้วมาลำอยู่ท่าเดียวลำอยู่อย่างเงี้ยลำอยู่ท่าเดียวเนี่ย ไม่ได้มีม้วนตัวด้วย เฮียเป้าสวัสดีนะครับ นะ นะพี่ สวัสดีครับท่านสวัสดิ์นะสวัสดีนะครับ พี่จรุนสวัสดีนะครับ จริงไหม มันเก๊ๆกังๆอยู่อย่างเงี้ย จนฝรั่งเศสแม่งเดินเข้าไปสนามบินเรียบร้อยไอ้พวกนี้ถึงเลิกมันถึงตัวดำไงไอ้เหี้ย <laughs> จริงไหมครับมันถึงตัวดำ <coughs> และหลังจากนั้นมาเนี่ยในรัฐธรรมนูญของเขมรเนี่ยนะ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญของเขมรว่าด้วยเรื่องนะครับ บูรณภาพแห่งดินแดนของเขาเนี่ย ฝรั่งเศสมาเขียนให้ เป็น1 ต่อ 100,000ไม่มี1 ต่อ 200,000รัฐธรรมนูญเขมร1 ต่อ 100,000จริงไหมครับ แล้วเขมรมันเอาอะไรมาอ้าง1 ต่อ 200,000มันก็ไปเอาไอ้1907นั่นแหละที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขียนลงไปว่า เนี่ย หลักพื้น ที่แผ่นดิน ของชาวเขมรใช้1 ต่อ 200,000แต่ว่า1904ฝรั่งเศสทำกับเราก็คืออาศัยเส้นสันปันน้ำแล้วต่อมากัน1 ต่อ 200,000ก็โผล่มาเฉยเลยนี่โชคดีนะที่ศาลโลกแม่งไม่ได้เอาแผนที่มาตัดสินนะ ถ้าตอนนั้นศาลโลกแม่งเอาแผนที่1 ต่อ 200,000มาตัดสินนะเราชิบหายไปแล้ว คุณรู้ไหมครับผมจำชื่อประเทศไม่ได้นะ พี่จิโรจน์สวัสดีนะครับ พี่ธนคมนะครับ สวัสดีนะฮะพี่จำเริญนะครับ ลุงผมบอกอะไรให้ว่าปราสาททุกปราสาทที่ว่าใครอยากได้มีหนังสือไทยอ่ะมีแต่หนังสือกัมอะไรนะมีแต่หนังสือกัมพูชาไม่มี ภาษาไทย ไทยหรือเปล่าแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครทำใครเป็นเจ้าของต้องหลอกประชาชน ตัวเองหลอกเอาเงินไปวันๆไม่ลง คุณจำเริญนะฮะ <coughs> ผมไม่รู้ว่าคุณอายุเท่าไหร่และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณจบที่ไหนมาหรือคุณจบในระดับการศึกษาไหนมาผมไม่รู้ นะครับถ้าคุณไม่รู้เนี่ยแล้วคุณนั่งเฉยๆเนี่ย เขาจะไม่รู้ว่าคุณโง่เลยนะ ถ้าคุณนั่งเฉยๆอะ รับรองว่าในที่นี้ไม่รู้ว่าคุณโง่เลยนะ ฉะนั้นถ้าคุณจะหวังให้ผมอธิบายความเรื่องที่คุณมาถามผมตรงนี้ ผมไม่ต้องตอบคุณหรอกเพราะคุณคนโง่ ผมพูดไปคุณก็ไม่รู้เรื่องอีกอะกูจะคุยกับ FC กูต่อนะครับ